ก่อนซื้อต้องรู้นะครับโรคอะไรบ้างที่คุ้มครองและโรคร้ายแรงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะใช่ไหมทุกท่านจะต้องทราบก่อนเนาะจริงๆแล้วควรที่จะรู้สักประมาณสัก 80% แหละแต่อาจจะ 20% เนี่ยไม่ต้องไปจำมันนะครับผมเนาะดูโบรชัวร์เอานะครับง่ายกว่านะครับทุกท่านเนาะอ่ะมาดูครับทุกท่านครับอันนี้ชื่อสัญญาว่านะครับผมประกันโรคร้ายแรง CI 50นะ50หมายความว่ายังไงนะครับผม CI 50หมายความว่านะฮะเป็นโรคระยะเริ่มต้นเนี่ย5แล้วก็โรคระยะลุกลามอีกนะอีก45รวมกันเป็น50นะครับผมเนาะวิธีจ่ายเงินของเขาครับทุกท่านเนาะถ้าเป็นนะ1ใน5โรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นครับมะเร็งระยะลุกลามหลอดเลือดหัวใจตีบที่รักษาด้วยการสวนหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองที่ได้รับการผ่าตัดตามนี้นะทุกท่านเนาะก็จะรับเงินไปก่อนเลยนะครับผมเนาะแผนที่ขายดีก็คือมรดก1ล้านบาทเนี่ยมันจะมีสัญญาหลักอยู่ 200,000 แล้วก็สัญญาโรคร้ายแรงตรงนี้นะครับ 800,000 800,000 20% ของ 800,000 ก็คือ 160,000 นะทุกท่านจำนะแผนที่อาร์ตนำเสนอก็คือนะครับผมเนาะรับไป 160,000 นะครับผมนะรับเงินตรงนี้ไปถ้าเป็น1ใน5โรคร้ายแรงเนี่ยรับไป 160,000 นะครับผมแล้วถ้าหลังจากนั้นนะครับป่วย1ใน45โรคร้ายแรงตรงนี้อีกนะครับรับไปอีก 640,000 นะครับรวมกันแล้วนะครับผมเนาะระยะเริ่มต้นกับระยะลุกลามเนี่ยจะรับเงินรวมกันทั้งหมด 800,000 บาทนะครับผมอันนี้คือกรณีที่1ก่อนกรณีที่2นะอย่างนี้นะครับอย่างที่ตัวอย่างบอกกรณีที่2คือ พรวดพลาดมาเจอ45โรคร้ายแรงนี้เลยทุกท่านรับเงินเท่าไหร่ครับ 800,000 บาทนะทุกท่านรับ 800,000 บาทแต่ถ้านะครับผมเนาะไม่เป็นนะครับผมกรณีที่3เลยนะทุกท่านไม่เป็นโรคพวกนี้เลยนะครับผมนะแต่ว่าเสียชีวิตไปเลยนะครับคนข้างหลังเนี่ยรับเท่าไหร่ครับ1ล้านบาทรับ1ล้านบาท1ล้านบาทมาจากอะไรครับสัญญาหลัก 200,000 แล้วก็สัญญา โรคร้ายแรงนี่อีก 800,000 รวมกันเป็น1ล้านบาทจ่ายเบี้ยแค่หลักพันกว่าบาทหรือหมื่นกว่าบาทนะครับต่อปีแต่ว่ารับไปเลยนะครับผม1ล้านบาทนะครับผมคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีด้วยนะซึ่งนะครับผมเนาะถ้าเราจะมาเจาะเรื่องโรคเนี่ยทุกท่านครับต้องบอกว่ามันโรคเนี่ยครอบคลุมทุกระบบของร่างกายนี่คือระบบมะเร็งนะครับผมเนาะระบบหัวใจและหลอดเลือดนี่ระบบกล้ามเนื้อและกระดูกและข้อนะครับผมเนาะเพราะว่าข้ออักเสบรูมาตอยด์ชนิดรุนแรงเห็นไหมทุกท่านนะรูมาตอยด์มีคนนะป้าอาจเป็นเนาะกล้ามเนื้อนะผมเสื่อมเห็นไหมผ่าตัดกระดูกสันหลังคดที่ไม่ทราบสาเหตุโรคร้ายแรงนะทุกท่านมันไม่ใช่มีแค่มะเร็งเบาหวานความดันอย่างเดียวนะทุกท่านเห็นไหมมีโรคอะไรแปลกๆโรคหลอดเลือดในสมองแตกหรืออุดตันเป็นไงเยอะไหมครับทุกท่าน เยอะเนาะเนี่ยถ้าเจอโรคพวกนี้ปุ๊บนะครับรับไป 800,000 นะครับผมแล้วก็ยังมีเรื่องของพวกเนื้องอกในสมองที่ไม่ใช่มะเร็งด้วยเนาะเนื้องอกในสมองเคยเจอไหมคนใกล้ตัวมีนะทุกท่านเห็นไหมว่าแต่ละโรคนี้มันเป็นโรคที่แบบเฮ้ยค่อนข้างใกล้ตัวเลยแล้วมาเจาะกันโรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันนะครับผมนะปู่อาร์ตเป็นนะเนี่ยพาร์กินสันเนี่ยนะหลอดเลือดในสมองโป่งพองเห็นไหมโรคระบบประสาท multiple นะครับผมเนาะ เห็นจะสังเกตว่าเห็นไหมเกี่ยวกับระบบประสาทสมองเนี่ยก็ได้รับความคุ้มครองด้วย โรคเกี่ยวกับอวัยวะสำคัญเห็นไหมครับผมนะปลูกถ่ายไขกระดูกไตวายตับวายนะครับผมไตวายเรื้อรังตับวายนะครับผมหลอดลม หลอดลมปอดอุดตันนะครับมันแบบเป็นโรคอะไรที่แบบ มันก็เป็นกันเนาะทุกคนทุกท่านพวกเราอาจจะมีโอกาสเป็นก็ได้แต่ว่าเราเนี่ยจะคุ้นเคยกับโรคที่มันดังๆไงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะถ้ามัน checklist ดูดีๆเนี่ยมันมีโรคที่แบบ นะครับที่น่ากลัวแล้วเราไม่ค่อยคุ้นเคยมากๆนะสุดท้ายจะเป็นเรื่องของอื่นๆไอ้ตรงอื่นๆนี่แหละสำคัญทุกท่านคือเกิดจากอุบัติเหตุ เนี่ยทุกท่านดูสิสูญเสียการได้ยินเนาะแล้วอีกอันนึงที่อาร์ตชอบมากก็คือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนี่ยถ้าอุบัติเหตุแล้วแบบ ทุพพลภาพอะทำงานไม่ได้เป็นเจ้าชายนิทราติดเตียงป่วยติดเตียงเงี้ยนะครับผมเจ้าสัญญาพวกเนี้ยมันก็ทำงานด้วยนะครับผมมันก็ทำงานด้วยไหลออกมาเหมือนมะเร็งเลยถ้าเป็นมะเร็งลุกลามได้ 800,000 ใช่ไหมแต่ถ้าทุพพลภาพถาวรก็ได้ 800,000 เหมือนกันนะครับผมเนี่ยแล้วก็เป็นโรคโลหิตจางนะครับผมเนื้อแรงดัน ในหลอดเลือดแดงปอดนะสูงแบบปฐมภูมิโคม่านะครับผมเนาะเจ็บปวดที่ศีรษะอย่างรุนแรงด้วยการแบบ อุบัติเหตุอย่างเงี้ยทุกท่านเนาะสูญเสียการได้ยินสูญเสียความสามารถในการพูดแผลไหม้ฉกรรจ์ น่าจะสังเกตว่าโปลิโอเนี่ยการสูญเสียการดำรงชีพอย่างอิสระเห็นไหมตาบอด เนี่ยพวกอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยทุกท่านเนาะอย่าคิดว่าโรคร้ายแรงเนี่ยมันคือมะเร็งอย่าคิดว่าโรคร้ายแรงมันคืออะไรครับผมเนาะหลอดเลือดในสมองแตกนะครับผมหรือว่าอะไรเนี่ยหลอดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจตีบอะไรพวกเนี้ย โรคร้ายแรงมันรวมหลายๆอย่างเลยนะทุกท่านเนาะตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะครอบจักรวาลเลยประกันคนมีห่วงของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะครอบจักรวาลเป็นอะไรมาเถอะทุกท่านนะครับผมเนาะมันดูแลทุกท่านแบบ เกือบจะทุกสถานการณ์ในชีวิตเสียชีวิตก็ได้โรคร้ายแรงก็ได้มะเร็งก็ได้นะครับผมเนาะอย่างเงี้ยทุพพลภาพก็ได้นะเป็นโปลิโอก็ได้พาร์กินสันก็ได้เนี่ยทุกท่านมันค่อนข้างที่จะครอบจักรวาลทำแล้วคุ้มอย่างที่บอกไปเบี้ยเนี่ยนะครับผมหลักแบบ 8,000 9,000 เองเนาะอายุ50เนี่ยครับผมอายุ50เนี่ยเบี้ยต่อปีเพิ่งจะแบบ 16,000 นะเฉลี่ยวันละไม่กี่บาทเองนะทุกท่านนะแต่ว่าถ้าเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้เงินก้อนโตเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะเจาะลึกโรคต่างๆนะครับผมแต่ว่าใครอยากได้เอกสารตรงนี้นะจริงๆในเว็บไซต์มีเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอาร์ตก็ส่งให้ทุกท่านอยู่แล้วเนาะเวลาแชทกันนะครับแต่นี่อาร์ตมาแบบทบทวนให้ทุกท่านฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม